สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องกัมพูชาพี่น้องชาวลาหูเลยครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเจอกันข่าวที่สองข่าวรอบเย็นนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงในพื้นที่รัฐกะยาและในพื้นที่รัฐกสินครับ ครับก็มาดูการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงก่อนนะครับวันนี้นะครับก็มีการออกมาเปิดเผยของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ในการปะทะ กันกับกองทัพพม่านะครับ การปะทะสู้รบกันสองร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งนะครับในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กับกองทัพพม่านะครับก็ทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายได้รวมถึงผู้บังคับกองพันหนึ่งราย เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีการปะทะกันถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าครั้ง ทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ออกมาเปิดเผยตัวเลข ระหว่างการปะทะสู้รบกับกองทัพพม่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างหนักในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU เนื่องจากกองทัพพม่าพยายามเสริมกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่ของกองทัพ สหภาพกะเหรี่ยง KNU อย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับกองทัพพม่า ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่า เหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของกองพลที่หนึ่งอำเภอท่าตอน กองพลเขตที่สองนะครับเมืองตองอูกองพลที่สาม ยองเลพินและกองพลที่ห้าเมืองผาปุ่น กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กล่าวนะครับว่ากองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และ กองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO นะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกับกองทัพพม่าอย่างหนักนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็ทำให้ทางกองทัพ ป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO นะครับได้รับบาดเจ็บไปยี่สิบรายและได้เสียชีวิตไป สองรายนะครับนี่ก็เป็นใน การปะทะกันในพื้นที่ของกองพลที่หกกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO ครับ การปะทะสู้รบกัน ยืดเยื้อยาวนานนะครับตั้งแต่กองทัพพม่าเข้ามายึดอำนาจตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับวันนี้ก็ยังมีการ ปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็มี การปะทะสู้รบกันอยู่บ่อยครั้งนะครับแม้ก่อนหน้านี้กองทัพพม่าจะประกาศหยุดยิงนะครับแต่ก็มีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการปะทะ สู้รบกันบ่อยครั้งนะครับ การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของกองพลที่หนึ่ง ห้าครั้ง กองพลที่สาม หกครั้งกองพลที่ห้านะครับสองร้อยสี่ครั้ง และในเมืองมูตอนะครับก็มีการปะทะสู้รบกันถึงสิบสามครั้งนะครับและในพื้นที่ของกองพลที่หก ก็มีการปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่หลายอำเภอนะครับในพื้นที่ของ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับกองพลที่ห้ามีการ สู้รบกันมากที่สุดนะครับสองร้อยสี่ครั้งครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับวันนี้ก็มีการปะทะ กันอีกนะครับในพื้นที่ของกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ วันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ของกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ ทหารพม่าได้เสียชีวิตถึงห้ารายนะครับ วันนี้นะครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ นะครับไล่เข้าโจมตี ฐานทัพของทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองสวยกู่ ทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตไปห้ารายและได้รับบาดเจ็บอีกสามรายครับ การเข้าโจมตี จุดตรวจของทหารพม่านะครับที่มาตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองสวยกู่นะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างหนักวันนี้นะครับก็ทำให้ทหารพม่า ไล่ล่าถอยไปก่อนนะครับเนื่องจากไม่สามารถที่จะ เดินหน้าต่อไปได้นะครับเนื่องจากกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าพยายามเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกสิณอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ ทหารพม่านะครับแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองสวยกู่นะครับและ มาตั้งลานนะครับตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ผ่านไปมาอย่างหน้าลานของ ทหารพม่านะครับที่มาแอบเสริมกองกำลังเข้ามา ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองสวยกู่นะครับก็ทำให้ทางกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ นะครับเสริมกำลังเข้า โจมตีทันทีเมื่อเช้าของวันนี้นะครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกองทัพพม่า ไล่เสียชีวิตไปห้ารายได้รับบาดเจ็บสามราย ทางฝั่งของกองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ นะครับก็ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายไม่ยอมนะครับและมีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่ รัฐกสิณอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็น่าจะมีการปะทะสู้รบกันอีกในเร็ววันนี้นะครับเนื่องจากกองทัพพม่า ยังไม่ยอมหยุดนะครับมีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่รัฐกสิณอย่างต่อเนื่อง และทำให้กองทัพเอกราชกสิณ เค ไอ เอ นะครับก็เสริมกำลังเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะ รอโจมตีกองทัพพม่านะครับที่จะเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ รัฐกสิณหลายเมืองด้วยกันนะครับนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองสวยกู่ครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สามกันต่อนะครับวันนี้เลยเกิดเหตุระเบิดขึ้นสองลูกในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ ธนาคารกสิกรไทยและธนาคาร เค บี แซด นะครับบนถนนนครย่างกุ้งครับ วันนี้นะครับวันที่ห้าพฤศจิกายนได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นสองครั้ง บนพื้นที่ตำบล มายางโยและเมืองกามนะครับและถนน พายนะครับหน้าธนาคารกสิกรไทยและเมือง มะยางกลเกิดเหตุระเบิดขึ้นสองลูกที่ตู้เอที ตู้ เอ ที เอ็ม เค บี แซด บนถนน ธรรมนะครับเทศบาลตำบลขมายุทธมหาวิทยาลัยย่างกุ้งตรงข้าม มาลาดซองระเบิดใกล้กับสำนักงานใหญ่ธนาคาร เค บี แซด นะครับบนถนนแปรเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเช้าของวันนี้นะครับ จากการโจมตีธนาคารครั้งนี้นะครับเนื่องจากธนาคาร เค บี แซด นะครับก็เป็นธนาคารที่สนับสนุนกองทัพพม่าและกบฏมินออนไลน์นะครับก็เป็นธนาคารที่เป็นเครือข่ายของกองทัพพม่าและกบฏมินออนไลน์นะครับที่สนับสนุนกัน มาตลอดนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับ จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ ตำรวจนะครับที่มาเฝ้ายามรักษาการที่หน้าธนาคารนะครับก็ทำให้ ตำรวจพม่านะครับก็ได้รับบาดเจ็บไปสองรายนะครับไม่มีผู้ที่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับ ก็โชคดีไปนะครับไม่มีพี่น้องประชาชนนะครับที่มาทำธุรกรรมกับธนาคารนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับไม่มี พี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่มีตำรวจที่เฝ้า ยามรักษาการอยู่หน้าธนาคารนะครับได้รับบาดเจ็บ ไปสอง รายนะครับ การเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับหลังจากที่มีการประกาศโจมตีของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติแต่ว่า เอ็น ยู จี นะครับที่ประกาศจะโจมตีกองทัพพม่าและ เครือข่ายของกองทัพพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่า เสาสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะครับและบริษัทต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทาง ทหารพม่าและกบฏมินอองไลน์นะครับก็ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีการ เข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นหน้าธนาคารนะครับก็ทำให้ตำรวจพม่าและ ทหารพม่านะครับมีการเสริมกำลังเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับมาดูพื้นที่เกิดเหตุและ มาปิดถนนหน้าธนาคารนะครับตรวจค้นรถของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่สัญจรผ่านไปมาอย่างหน้าธนาคาร เค บี แซด นะครับในพื้นที่ นครย่างกุ้งนะครับเมื่อเช้าของวันนี้เวลา เก้านาฬิกานะครับนี่ก็เป็น การวางระเบิดธนาคาร เค บี แซด นะครับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับก็ทำให้ ตำรวจพม่านะครับได้รับบาดเจ็บไปสองรายและทำให้ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับได้รับ ความเสียหายอย่างหนักนะครับ สามตู้ด้วยกันนะครับก็ทางตำรวจและ ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับได้รับความเสียหายนะครับนี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับก็มีการโจมตี ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับได้รับความเสียหายไปสามตู้ตำรวจพม่าได้รับ บาดเจ็บไปสองรายครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับวันนี้ก็มีการ วางระเบิดสำนักงาน อี พี ซี นะครับในพื้นที่รัฐฉานตอนใต้ เมืองหลง ของไทยใหญ่นะครับก็อยู่ในพื้นที่เมืองตองจีนะครับวันนี้เลยเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่สำนักงานวิศวกรรมไฟฟ้านะครับของเทศบาล ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองตองจีนะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้นะครับ การวางระเบิดสำนักงานไฟฟ้านะครับของเทศบาลที่อยู่ในพื้นที่ทางรัฐฉานตอนใต้เมืองตองจีวันนี้นะครับก็ ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เมืองตองจีนะครับอยู่ทางรัฐฉานตอนใต้ครับ ครับพี่น้องครับก็มาปิดท้ายเลยอีกข่าวหนึ่งนะครับวันนี้ทาง กองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายนะครับก็มีการเข้าไปวางระเบิดสำนักงานมิเทลนะครับที่อยู่ในพื้นที่ เขตภูมิภาคสกายนะครับ เช้าของวันนี้นะครับเวลา ตีห้านะครับทางกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับก็มีการบุก เข้าไปวางระเบิดสำนักงานมิเทลนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับก็ทำให้ สำนักงาน ของมิเทลนะครับได้รับความเสียหายไป บางส่วนนะครับนี่ก็เป็นการโจมตี อีกครั้งหนึ่งนะครับของกองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ